ท่านผู้ฟังคะรัฐบาลนั้นได้เดินหน้าในเรื่องของ นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นช่วยให้ประชาชนเจ็บป่วยเล็กน้อยเข้าถึงสิทธิ์และบริการได้สะดวกซึ่งมีประชาชนใช้บริการแล้วกว่าล้านคนค่ะ เรื่องนี้ทางนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่บริการที่ร้านยาคุณภาพในการร่วมดูแลประชาชนผู้ใช้สิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือบัตรทอง 30 บาทภายใต้โครงการร้านยาดูแลเจ็บป่วยเล็กน้อย 16 กลุ่มอาการซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยนวัตกรรมบริการสาธารณสุขและที่ผ่านมาจากที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ขับเคลื่อนร่วมกับสภาเภสัชกรรมมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะผลปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างมากในพื้นที่ 45 จังหวัดที่เริ่มนโยบายนี้ค่ะ นายคารมบอกว่าจากข้อมูลในระบบ AMED ของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ที่ใช้เป็นระบบปฏิบัติการในการเบิกจ่ายเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะว่าขณะนี้มีร้านยาชุมชนอบอุ่นในระบบเนี่ยจำนวน 2,151 แห่งค่ะมีประชาชนเข้ารับบริการแล้วนะคะจำนวน 1,125,253 คน เป็นการรับบริการจำนวน 2,849,528 ครั้งค่ะโดยช่วงอายุ 45-64 ปีนั้นเป็นกลุ่มคนที่เข้ารับบริการมากที่สุดค่ะจำนวน 429,907 คนนะคะสำหรับกลุ่มอาการในการเข้ารับบริการก็พบว่า ส่วนใหญ่จะมีอาการไข้ไอเจ็บคอเป็นกลุ่มอาการที่มีการเข้ารับบริการมากที่สุดนะคะ มีจำนวน 1,191,643 ครั้งหรือ47%ของการเข้ารับบริการค่ะ กลุ่มอาการรองลงมานั้นก็คือปวดข้อเจ็บกล้ามเนื้อจำนวน 597,737 ครั้ง อาการทางผิวหนังผื่นคัน 339,846 ครั้งนะคะ ปวดท้องเนี่ย 239,967 ครั้งความผิดปกติต่างๆที่เกิดขึ้นกับตาเนี่ยมี 145,591 ครั้งค่ะปวดหัวเนี่ยจำนวน 117,091 ครั้งแล้วก็มี ผู้ที่เข้ามาขอยานี่นะคะเกี่ยวกับบาดแผลเนี่ย 114,809 ครั้ง จากข้อมูลที่ปรากฏเนี่ยค่ะก็สะท้อนให้เห็นว่า30 บาทรักษาทุกที่รับบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นได้นะคะแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ช่วยดูแลประชาชนที่มีภาวะเจ็บป่วยเล็กน้อยซึ่งอยู่ใน 16 กลุ่มอาการได้เข้าถึงการรักษาโดยใช้สิทธิ์บัตรทอง 30 บาทและไม่ต้องเสียเงินค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะการบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการร่วมขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ค่ะเป็นบริการที่มีคุณภาพและมาตรฐานซึ่งผู้ป่วยจะได้รับการดูแลจากเภสัชกรนะคะที่เป็นหนึ่งในวิชาชีพระบบสุขภาพและให้คำปรึกษาหรือแนะนำการกินยาสำหรับการเข้ารับบริการก็ขอให้ประชาชนเนี่ยสังเกตสติกเกอร์ร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการดูแลการเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะโดยมีวิธีรับบริการ2รูปแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะคือ โทรสายด่วนสปสช1330ก็จะมีเจ้าหน้าที่แนะนำให้รับบริการที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นใกล้บ้านหรือท่านดูรายชื่อร้านยาใกล้บ้านที่เข้าร่วมโครงการได้ค่ะที่เว็บไซต์สปสช.หรือสังเกตสติกเกอร์หน้าร้านยานะคะภายใต้ชื่อร้านยาคุณภาพของฉันให้บริการดูแลอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยค่ะ อย่างเว็บไซต์นี้นะคะท่านผู้ฟังก็ไปที่ https://www.nhso.go.th/page/list of retail pharmacy นะคะหรือท่านจะเข้าไปดูที่เพจ Facebook ของรัฐบาลไทยก็ได้นะไทยคู่ฟ้าก็ได้ค่ะจะมีข้อมูลเหล่านี้ด้วยนะคะว่าท่านจะต้องเข้าไปที่เพจไหน นี่ก็คือสิ่งที่ทางรัฐบาลนั้นเดินหน้านะคะนโยบาย30 บาทรักษาทุกที่ร้านยาชุมชนอบอุ่นช่วยให้ประชาชนเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยเข้าถึงสิทธิและบริการได้สะดวกค่ะ